ครับเขาบอกว่านี่ลูกชิ้นครับ โอ้ยดู อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ ผัดไทยไฟลุกเชิญเลยครับ ไม่เป็นไรครับ นี่เรามาชมผัดไทยไฟลุกนะครับใน เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์พรดาราใช่ไหมครับเนี่ย นี่ครับ ผัดไทยไฟลุกนะฮะ ครับครับเขาบอกว่านี่ลูกชิ้นครับ โอ้ยดู ยอดผัดไทยไฟลุก จานเท่าไหร่ครับ30 บาท30 บาทก็อิ่มแล้ว ผัดไทยไฟลุกจริงๆครับ กี่นาทีครับกว่าจะใช้ได้เสร็จ เครื่องปรุง จะได้เลยใช่ไหมห่อไข่ด้วยใช่ไหมฮะ30 บาทมีไข่ด้วยนะ โอ้สุดยอดครับคุ้มค่าครับ ใส่ไข่นี่ไง30 บาทหนึ่งอิ่มคุ้มนะฮะ นี่เป็นนักศึกษาเรียนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ นี่มืออาชีพครับ เรียบร้อยน้องชูหน่อย เย้ หนึ่ง